ฉีดยาคุมแบบ 3 เดือนคุณหมอแจ้งว่าน้ำนมจะลดไปหน่อยนะคะ สรุปลดจริงไหมคะพอจะมีอะไรที่สามารถเพิ่มนมได้บ้างไหม ถ้ายาคุมแบบ 3 เดือนมันจะเป็นแบบ DMPA นะคะเนาะก็คือว่าเป็นยาคุมที่มีเพียงฮอร์โมนเดี่ยวเพียงตัวเดียว โดยทั่วไปแล้วถ้าเป็นยาคุมที่มีฮอร์โมนเดี่ยวเพียงตัวเดียวคือโปรเจสโตเจนนะคะเนาะไม่ได้มีผลต่อการสร้างและลดปริมาณน้ำนมแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นคือคุณแม่ที่ฉีดยาคุมแบบ 3 เดือนนะคะเนาะสามารถที่จะมีปริมาณน้ำนมแม่เหมือนเดิม ถ้าคุณแม่ยังคงมีการเอาน้ำนมออกจากเต้าไว้เหมือนเดิมนะคะ กินข้าวนอนหลับไม่เครียด ดูแลทุกอย่างค่ะเหมือนเดิมเลย ทั่วไปแล้วปริมาณน้ำนมจะไม่ได้ลดน้อยลงหดนะ แต่ถามว่าเคยเจอพี่ๆที่เขาอยู่โรงพยาบาลปทุมอะค่ะเขามาเล่าให้ฟังเหมือนกันว่าพี่ก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมคนไข้พี่เขาฉีดตัว 3 เดือนไปทั้งๆที่พี่ก็ไม่เคยเจอว่านมลดแต่เขาบอกลดอะไรเงี้ยแต่ต้องมีการติดตามกันต่อเนาะว่าแบบลดเพราะว่าสภาวะเครียดกังวลอะไรของคุณแม่ด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่โดยทั่วไปค่ะคุณแม่ๆค่ะที่เป็นคุณแม่ให้นมบุตรนะคะที่ฉีดยาคุมแบบ 3 เดือนนะคะแม่โบเองก็ฉีดให้กับคุณแม่ๆนะคะ ไม่ได้มีปริมาณน้ำนมที่ลดน้อยลงนะคะเนาะประมาณนั้นนะคะโอเคไหม